ที่สายไหมซอย 1มีร้านผัดไทยลับๆ ที่เป็นผัดไทยซอสกะปิสูตรโบราณด้วยนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าลุงแดงผัดไทยซอสกะปิค่ะ ซึ่งสูตรนี้มีมาแล้วกว่า 40 ปีนะคะ ลุงแดงจะใช้ซอสที่ปรุงจากเคยแท้ๆ และสมุนไพรต่างๆ โดยใช้ขมิ้นเป็นตัวสร้างสีสันให้กับผัดไทยค่ะ เอาส่วนผสมทุกอย่างมาเคี่ยวรวมกันจนได้ที่ ที่สำคัญลุงแดงไม่ใช้ผงชูรสเลยทุกเมนูค่ะ นอกจากผัดไทยเส้นจันทร์แล้วก็ยังมีผัดไทยวุ้นเส้นด้วยนะคะ วุ้นเส้นของลุงแดงเหนียวนุ่มกำลังดี อยากใส่เนื้อสัตว์อะไรบอกลุงแดงได้เลย แต่วันนี้เรากินผัดไทยวุ้นเส้นปลาหมึกค่ะ นอกจากนี้ที่ร้านลุงแดงยังมีเมนูราดหน้า ผัดซีอิ๊วกระเพราต่างๆ ลูกชิ้นปลาลวกจิ้ม แต่ที่เราประทับใจมากๆเลยอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือข้าวผัดต้มยำทะเลค่ะ คือไม่เหมือนร้านไหนจริงๆ ลุงแดงจะไม่ใส่พริกเผาแดงๆไปผัดกับข้าวเหมือนร้านทั่วๆไปนะคะ แต่เขาจะใช้ส่วนผสมของเครื่องต้มยำที่เป็นสมุนไพรมาโขลกให้เข้ากัน และผัดเป็นข้าวผัดต้มยำทะเลให้เราทานค่ะ มันคืออร่อยมากๆ คล้ายกับข้าวผัดโบราณเลย แต่เป็นข้าวผัดต้มยำค่ะ สีข้าวผัดจะไม่แดงพริกเผา ไม่มีน้ำมันเยิ้มๆเลยค่ะ ดีงามมากค่ะเมนูนี้ แนะนำให้มาลองกันค่ะ ร้านหาไม่ยากนะคะ ปักหมุดใน Google Map มาที่สายไหมซอย 1 ขับเข้ามาตามทางเรื่อยๆ ประมาณ 1 กิโลเมตร จะเจอป้ายลุงแดงผัดไทยซอสกะปิใหญ่ๆ อยู่หน้าร้านเลยค่ะ